สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันที่ช่อง BOKEH TV นะครับ วันนี้คุณพ่อกลับมาบ้านแล้วนะครับ คุณพ่อก็มีเซอร์ไพรส์น้องโบเก้นะครับ ก็เลยแอบถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คุณพ่อแวะตลาดก่อนกลับบ้าน คุณพ่อเป็นพ่อบ้านนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ อ่ามีมีเมนูวันนี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับ เป็นเมนูที่น้องโบเก้ชอบมากนะครับ ผมเห็นเขาบ่นนานหลายเดือนแล้วที่คุณพ่อไม่ได้แวะไปซื้อมาให้หนูทานนะครับอ่ะทุกคนช่วยลุ้นกันนะครับ ว่าโบเก้ชอบอะไร มันคือนี่ครับเพื่อนๆครับ มันคือกุ้งก้ามกรามนะครับ กุ้งสดเลยนะครับ คุณพ่อซื้อมานะครับ เป็นกุ้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคุณพ่อซื้อมาโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าไซส์นี้ก็โลละประมาณอ่าไม่ประมาณละโลละสามร้อยบาทนะครับผมยังสดๆยังดิ้นแรงๆอยู่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆครับนี่ครับโลกว่าๆนิดคุณพ่อนะครับ นี่ก็หม้อซึงหม้อนึ่งนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี่ก็คือมีนี่ครับผมเคล็ดลับคุณพ่อมันคือนะครับข่าอ่อนนะครับ แล้วก็ตะไคร้ทุบนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดตรงนี้ก็ตอนนี้ก็จะลองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอากุ้งมาใส่ตรงนี้เพื่อให้เกิดความร้อนแล้วก็จะมีรสชาติ หลังจากที่เราล้างกุ้งแล้วก็เตรียมกุ้งนะครับ เราก็เอามาใส่ลงไปในถาดนะครับ ด้านล่างของถาดก็จะมีตะไคร้ทุบต้นตะไคร้ทุบแล้วก็พวกข่าอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะครับหอมๆเดี๋ยวจะมีเกลือโรยนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งตัวนี้นะครับ ขึ้นไปที่หม้อซึงตัวนี้ แล้วก็นึ่งใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะได้เมนูพิเศษแล้วนะครับอ่าเรียบร้อยครับ ลงถาดแล้วเราก็ปิดฝาครับ ต่อไปคุณพ่อก็จะเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของคุณพ่อนะครับ ก็จะมีพริกมีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีชูรสนิดหน่อยครับ เดี๋ยวโขลกให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็มะนาวนะครับผมอ่าเป็นไงขอดูสิว้าบโอ้โหสุดยอดมาก สีเหลืองส้มๆ น่ากินสุดๆครับ ครับเมนูเย็นนี้เรียบร้อยครับผมคุณพ่ออยู่กับใครครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ อืม
บอกเพื่อนครับผมจะทานข้าวเย็นแล้ว
โอเค
บอกเพื่อนทานข้าวเย็นเนาะ
ไออุ่นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย โอเคไปไป
อ้าวเปิดคลิปห้าสี่สามสองหนึ่ง
อยู่กับช่อง BOKEH TV นะคะ
วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเมื่อวานเราได้ฉลอง โล่เงินใช่ไหมครับอ่าฉลอง
บอกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อ่าฉลอง
เอา
หนึ่งแสนซับนะครับผม
คุณพ่อมีความรัก
ปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตามาก่อนปิดตามาเรื่อยๆเอามามามา
เดี๋ยวค่อยปิด
ปิดตาก่อนนะปิดตาห้ามห้ามโกหกตัวเองนะปิดตาปิดตาปิดตาเรื่อยๆมาพ่อถือมาปิดตาปิดตาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาแสดงว่าโบเก้เป็นคนขี้โกหกเก่งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาแอบดูได้ไงอ่ะ
หนูได้กินอ่ะได้กินเหมือนกุ้งเลยอ่ะ
ฮะ ได้ทำอะไร
ฮะ
ได้ทำอะไร แล้วกรี๊ดทำไมเมื่อกี้เนี่ย
อยากกิน
มันคืออะไรคะ มันคืออะไร
อยากกินกุ้งตั้งแต่วันซืนแล้วค่ะ
ราคาโลกอ่าแล้วแล้วกินกับอะไรเนี่ย
ส้มตำ
ส้มตำแล้วก็มีซอสของหนูนะครับผมแล้วก็มีผักนะครับวันนี้ครับผมโอ้อ้าวเต้นให้พ่อฟังหนึ่งเพลงชงด้วย
ปิดครบก่อน มาแล้วลูกกาชุดกับว่าที่หนูอยากได้กับว่าที่หนูอยากใส่ก็กับว่าที่ไม่ซื้อหนีได้ มาแล้วลูกจ้าชุดกับว่าที่หนูอยากได้ ที่หนูอยากใส่ก็กับว่าที่ไม่ซื้อหนีได้
อ่า
โอ้
โอเคอ่ะโอเคเอานั่งครับผมนั่ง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 โอเคเอาคุณแม่เอาอะไรให้นี่
ชัดเจนเลย น้ำโดนตา
ไข่กุ้ง
อุ้ย
โอ้ไข่กุ้งก็มีเหรอลูกกล้ากินไหม
ตัวเมื่อกี้ให้คุณยายแล้ว
เอา
ให้ผู้อาวุโสสุด
โอ้ไม่ให้ลูกสาวคนโตก่อน
ใช่
อ๋อลูกสาวคนโตกินก่อนนะครับอุ้ยเพื่อนเพื่อนยังไม่รีวิวเลยนะครับดูครับฟังเสียงครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
โคตรอร่อย
เป็นยังไงไข่กุ้ง
โคตรอร่อย <laughs> ใช้คำว่าโคตรอร่อยเลยเหรอครับลูก
ใช่
ดูเพื่อนๆครับคำเดียวนะครับแล้วก็เหลือแต่หางครับหางกิ้นเลยค่ะ ทำไมหายไปหมดแล้วคะ
อุ้ยดู
อืมเป็นไงบอกเพื่อนๆสิรสชาติมันเป็นยังไง
โอ้ย มันก็คือเร็วเกินไป
อ่ารสชาติมันเป็นไงมันมีความอร่อยกลมกล่อมหวานหรืออะไรยังไงบอกเล่าเพื่อนฟังสิ
มัน แบบ ได้ ได้กินไข่หน่อย
อือหือ
นิดนึงค่ะ
อือหือ
แล้วก็รู้สึก รู้สึกอร่อยค่ะทุกคน
อัน
รู้ใจเลยนะคะ
ไหนครับโอ้โหกุ้งยักษ์เพื่อนๆจุ่มครับ
มา
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดคำเดียวหมดเลยเหรอ
คุณแม่ ดึงออกให้ไงคะ
โอเค ดูค่ะเพื่อนๆครับหางกินมาแล้วครับผม
ฮะ
ครับ ส่วนพี่สาวคนโต
อ่าตัวที่สามค่ะตัวที่
ยังไม่หมดเลยพี่สาวคนโตกินส้มตำนะครับพี่สาวคนโตกินส้มตำอ่าโอเค
ยิ้มหน่อย
สามทานกุ้งเยอะไม่ได้
เมนูวันนี้สิบคะแนนให้คะแนนคุณพ่อเท่าไหร่
ห้าล้าน
ให้เท่าไหร่
ห้าล้าน
ห้าล้าน ส้มตำชิมหรือยัง ฝีมือคุณแม่
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
อืม
ขอเปลี่ยนคะแนน
เปลี่ยนมา
หนึ่งพันห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านโอเคอ้าวชิมส้มตำคุณแม่หนึ่งคำ ชิมส้มตำคุณแม่หนึ่งคำหนึ่งเส้น
เอ๊ะ
พอแล้ว
อ่าเร็วค่ะเอาค่ะหนึ่งเส้นเล็กๆนะครับผม
ปลาสองตัวพอ
แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆ
หนูเป็นคนแพ้เผ็ดแต่หนูกินเผ็ดเยอะไม่ได้
แล้วก็เอาเอานิ้วเอานิ้วชี้มามาจุ่มปลาน้ำปลาร้านิดนึงเพื่อนๆให้ดูช้าๆช้าๆจิ๊บจิ๊บแล้วก็ โ
เป็นไงลูก
ยังไงครับให้อ่าคะแนนสิบคะแนนให้คุณแม่เท่าไหร่
ไม่อยากพูดอ่ะ
อ่าให้คุณยายให้คะแนนส้มตำให้คะแนนเท่าไหร่คุณยาย
เอาผักหนูกินผักได้แล้ว
ให้เก้าเต็มสิบ
ให้เก้าเต็มสิบนะครับ คุณยายหักอะไรเนาะเอา
โอ้เก้าเต็มสิบ
commentator ให้หน่อยครับคุณครูครับ ว่าหักอะไรครับคุณยายหักคือหนึ่งคะแนนคือหักอะไรครับ
ค่ะมันเผ็ด
มันเผ็ดนะคุณยายบอกมันเผ็ดครับคุณยายหักหนึ่งคะแนนครับผมโอเคครับไม่รบกวนโบเก้แล้วครับเพื่อนๆครับเป็นเมนูสุดยอดของเย็นวันนี้ครับผมอ่าปิดคลิปพ่อ พูดเลยครับดอมดอม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> โอเคสวัสดีครั
อย่าบ๊ายบายเร็ว
บนั่งครับผม บาย